เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยขม หรือว่าซกเล็กลาบก้อยเฮานี่ล่ะพี่น้อง ขมๆ แซ่บๆ มีลูกโดด มีกระเทียม ผักหลายๆ มาพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยขมเด้อพี่น้อง ก้อยขม ใส่เลือดจักหน่อย ขมๆ มีบักพริกกับกระเทียม ลูกโดด ลูกโดดกับกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็มีบักถั่ว ผักกาดแก้ว บักเขือ บักแตงครับผม ขอโทษขออภัยผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่กินก็แซ่บๆ นำกันครับผม ข้าวเหนียวคือเก่าครับ มื้อนี้ข้าวเหนียว แล้วก็ได้มีติ๊บข้าว ซื้อเป็นถุงเป็นห่อเพิ่นมาพี่น้อง คำแรกเนาะ เด็ดขนาดพี่น้อง แม่บ้านลาวเฮ็ดให้ใส่ใบมะกรูดนำ บ่ได้กินโดนพี่น้อง โดนๆ คิดอยาก เป็นเมนูคิดอยาก ขาดไปอย่างหนึ่ง ขาดต้มพี่น้อง ขาดต้มขม เดี๋ยวรอบหน้าสิมาคู่กัน ก้อยขมต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผักหลาย อ่อนดี ครับวะ เข้ากันดีขนาดพี่น้อง เนื้อเริ่มมาแล้วพี่น้อง เหงื่อแตก เหงื่อไหลเหรอพี่น้อง เหงื่อไหลไคย้อย หมากแตงก็กรอบดีครับพี่น้อง เหงื่อก็ไหลเลยพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้อง จักเป็นแนวใดดอก ยามมื้อเช้าลมว้อยว้อยออกสิหนาว เย็นสบายดีอยู่ดอก ยามมื้อเช้าเนาะ หวยมาจักแนวใด ฮ้อนเอาแดดก็แฮง แล้วเพิ่นว่าพายุสิมาคือว่าเนาะ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงลมเย็นสบายอยู่ ก่อนมาแดดฮ้อนนะพี่น้องเนาะ โอ้ จักสิว่าจั่งใด จักสิฮ้อนสิหนาว <laughs> กินไปจ่มไปเนาะพี่น้อง <laughs> จ่มให้สภาพอากาศ อากาศแปรปรวน ตอนแรกเบิ่งพยากรณ์เพิ่นว่าพายุฤดูร้อนสิมาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแฮ่งย้านมีฝนพุ้นเด้อว่า ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าลมว่อยๆ อยู่ แฮ่งย้านแต่ฝนตก บ่ตก ฮ้อนคือเก่า โอ้ย พี่น้อง อิ่มอิ่ม แซ่บหลาย ข้าวเหนียวเกือบเบิดห่อ เหื่อ ลืมเพิ่นแต่เหื่อนี่แหละพี่น้อง กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับผม พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินก้อยขม บักพริกกับลูกโดดนำ หาเฮ็ดเผ็ดๆ แล้วก็บักพริกกับลูกโดดมากัดแกล้มอีก ของคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ หอมๆ เลย ใส่ใบมะกรูดนำ ใส่เลือดจักหน่อย แกล้มผักหลายๆ กินกับข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้ กะแซ่บ โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง กะแซ่บ กะเอาไปขั่วกะแซ่บคือกัน ขั่วกะใส่ใบมะกรูด ขั่วเฮ็ดเป็นแบบลาบงานแต่งเนาะพี่น้องนะ กะแซ่บคือกัน มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ กะพาพี่พาน้องมากินก้อยขม ก็ขอโทษขออภัยคือว่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เพิ่นบ่กินดิบ บ่กินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ กะถ้ากินมูมมามกินเสียงดังกะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส้มตำโฮมเดอะครบแชนแนลด้วยนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกินอีกคือเก่า สำหรับมื้อนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ